แก้เครื่อง Canon G สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ อาการ Error P ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นะครับ วิธีทำให้กดปิดเครื่องนะครับ หนึ่งครั้งที่ปุ่ม Power นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดที่รูปเครื่องมือค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม Power นะครับ พร้อมกัน แบบนี้นะเพื่อน แล้วก็ให้ปล่อยปุ่มรูปเครื่องมือนะครับ แล้วก็ให้กดปุ่ม Stop Exit ห้า ครั้ง อ่า พร้อมปล่อยกับปุ่ม Power นะ พร้อมกัน รอเครื่องมันทำงานสักครู่หนึ่งนะครับ ก็วิธีนี้เพื่อนให้ทำตามขั้นตอนที่ในคลิปเลยนะเพื่อน ถ้าทำผิดขั้นตอนเนี่ย บอร์ดจะล็อกนะครับ แล้วทีนี้เราต้อง flash ROM บอร์ด แล้วให้กดปุ่ม Stop Exit นะ ห้า ครั้งแบบนี้นะเพื่อน ไฟสีส้มจะติดนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Power หนึ่งครั้งนะครับ เครื่องจะปริ้นกระดาษออกมาหนึ่งแผ่นนะครับ ผมเป็นเลขศูนย์แบบนี้นะ พอเครื่องไฟเขียวติดค้างแบบนี้นะเพื่อนให้เรากดตัวปุ่ม Stop Exit นะครับ อีกสามครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วกดปุ่ม Power หนึ่งครั้งนั้นเพื่อน ทีนี้เนี่ยเครื่องจะทำการปริ้นตัวเคาน์เตอร์ออกมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกด Power ปิดเครื่องหนึ่งครั้ง เครื่องปริ้นจะทำการดูดกระดาษประมาณครึ่งนิ้วนะครับ ไว้ที่เครื่องก่อน หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กดปุ่ม Power อีกหนึ่งครั้งนะ เครื่องจะปริ้นกระดาษทิ้งออกมาหนึ่งแผ่นนะครับ เป็นกระดาษเปล่า ก็ใครทำได้ไม่ได้ยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อน ขอบคุณมากครับสำหรับที่ติดตามและรับชมฝากกดหัวใจแล้วก็กดคอมเมนต์ให้กันได้นะครับ